ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งครับ ว่างกันกันเลยมาหาปลากินครับผม หาปลานิลกินครับ เปลี่ยนที่ครับผม ลองดูครับผม เดี๋ยวถ้าไม่ดียังไงก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่งครับผม นี่ครับ แถวนี้ก็ ดูหมายมันสวยดีครับผมแต่ว่าต้นไม้ไม่มีให้ปีนให้ซุ่มยิงเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ต้นไม้มันห่างครับถ้ามีอยู่แถวนี้นี่สบายเลยครับ น่าจะทำเลดีมากเลย นี่ครับพวกยาแนวนี้ครับปลานิลชอบครับผม นี่ครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ฝั่งโน้นดีครับผมพวกหญ้าอย่างนี้ครับเป็นหญ้าออกมาประมาณนี้ ปลานิลชอบอยู่ดีครับ แต่เสียอย่างเดียวเหมือนว่าแล้วครับต้นไม้ให้ปีนไม่มีเลยครับท่านผู้ชมครับ หาต้นไม้ที่อยู่แบบ ไอ้ตรงหมายสวยๆอย่างงี้นะมันหาไม่ได้เลยครับจะอยู่ก็อยู่นู่นเลยบนบกเลยครับ เดี๋ยวลองติดตามดูด้วยกันครับผม ดูซิว่ามันจะมีตัวไหมครับผม นี่ครับท่านผู้ชม หมายสวยครับผม โอเคครับ จะขยายไหมเนี่ย เออ ท่าไหนก่อน เหยียบกราบอย่างนี้มัน นั่นหรือเปล่า โอ้ลื่นชิบหาย ไม่มีที่เกาะหาเลยเลย เห็นไหม โอ้โหลื่นมาก จะรอดหรอวะ นี่สัตว์เลย โอ้ลื่น โอ้มันลื่นมาก โอ้ย ท่านผู้ชม สุดแล้วครับวันนี้ โอ้ โอ้ สุด โอ้ โอ้ ทำเหนื่อยแป๊บ โอ้โห เงียบท่านผู้ชม โอ้โหแต่มอง มองเห็นพื้นดินเลยอ่ะ โอ้ ใสจริง ฟัง โอ้เหนื่อยหายใจไม่ทัน ใช้แรงเยอะมาก โอ้ฝั่งซ้ายน้ำนิ่งดีมากเลยอะ หวังว่ามันจะมี ปลาขึ้นมั้งนะ โอ้โห มด <laughs> มดคัน แม่งอยู่ตรงนี้พอดีเลย ต้องหลบมันก่อน โอ้โห มดคันด้วย อืม มุงหน่อยๆ ทำไม่ work ก็ ก็ว่าไป ตรงเนี้ย โอ้ ไม่ยอมไปไหนเลย ยิงไม่โดนไม่ไปไหนเลยอะตัวหนึ่ง โอ้เพียบเพียบ หายไปแล้วอะ โอ้มันมาอีกแล้ว เรียบร้อย อ๋อ อ๋อ มามาปีนต้นนี้ก็ได้มั้ง มามาปีนต้นนี้ดีกว่า เพียบเลย โอ้โหนี่ยังลอยอยู่สี่ห้าตัวหกตัวเลย ลอยเพียบเลย ลอยเยอะแต่ไกลอ่ะ สองตัวแล้ว สองตัวอยู่เนี่ย ยิงปุ๊บไม่ดิ้นเลยมันมันตายเลยอ่ะ ยิงยิงปุ๊บตายยิงปุ๊บตายเลย ยิงไปสี่เที่ยวแล้วเนี่ย ได้สองตัวเอง โอ้ยใส่ไม่ทันลอยอีกตัว <laughs> ใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง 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 ใส่แล้ว โอ้ยลูกแฉลบ ขาด ขาด โอ้ยรีบเกินนี่มันพันข้างล่างเนี่ย <laughs> มาพันข้างล่าง โอ้ รีบเกินรีบเกิน โอ้ยยิงไงหางแดงไม่โดนนะ หางแดงสองตัวแล้วยิงไม่โดน ตัวมันโลสามโลสองอะ โลสามโลสองโลสี่นี่แหละ อยู่ในประมาณนี้หมดเลย อืม
น้ำใสมาก
กะไม่ถูกเลยยิงไปสองทีแล้วไม่โดนเนี่ยไซโลนั่นเนี่ยบวนด้วย โลหนึ่งได้ ยิงสองตัวไม่มีแบบลากปุ๊ดปัดเลยนะนิ่งอยู่แงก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 อยู่ตรงนั้นนะดูดิ โอเคอยู่นะ โอ้โห ขึ้นทีสี่ห้าหกตัวที ไอ้ยะ อย่างเงี้ยโห ถูกใจมาก <laughs> ห้องอ่ะ ไปพันไม่เห็นรีบอ่ะดิ โอ้โหขาดเฉยเลย
เข้าข้างหัว
ไอ้ตัวเนี้ยยิงตัวตัวแรกอ่ะนิ่งเลย ยิงปุ๊บมันก็หงายท้องแล้วก็อยู่งั้นอ่ะ
ขมอง
ไม่ดูโดนตรงไหน
โดนขมอง
และและไอ้พวกมันยังไม่ไปเลยนะ อยู่เป็นสี่ห้าหกตัวอยู่ตรงนี้แต่เรายิงไม่ได้ไงเพราะเราใส่ลูกไม่ทัน ขึ้นมาก่อน มันจะได้ เนี่ยไซส์เนี่ยสวยนะเนี่ย โลสองมีแน่นอนอ่ะถ้าไซส์นี้
บอกแล้วสาบานขมอง
จริงนะ
ดิ้นไม่ไปหรอก
ถึงว่าผมว่าทำไมมันแบบนิ่งมากเลยงงมาก
มีตายแหละแบบเนี้ย
แต่เราไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เล็งแต่ตรงกลางอย่างเดียวไม่เคยเล็งตรงอื่นนะ แป๊บนึง โอ้โหมางี้ สวยมากเลยมาทีสี่ห้าตัว โอ้ยตรงนี้มันก็ลงได้นี่ว่าใครเอง นี่น้ำมันลดนะลงมาเยอะนะ
อืม
ถ้าแบบไอ้นั่นนะผมว่ามันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ
เคยมาแล้วมาไอเจบอกว่าตอนนั้นน้ำมันยังน้อยอยู่
ยังไม่ขึ้น
ว่ามันมาน่าจะมาน่ามานั่งว่ามาดูจะพาชวนมันดูหลายรอบแล้ว
อืม ไอ้ตัวที่เราไปโน่นเท่านี้ก็สวยนะ อันนี้มันลงไปหน่อยหนึ่งไง ถ้าเยอะกว่านี้หน่อยก็น่าจะเยอะอะ แต่มันก็ยังพอมีตัวบ้าง
โอ้ยชายเข้านั้นก็ ขึ้นสภาพนี้แหละเพราะแดดมันมี
คิดว่านะ
ขึ้นเหมือนกันแหละ
เออ เพราะว่ามันมีแดดเรื่องเรื่องใช่ไหม
อืมมันมีแดด ไม่มีแดดไม่มีปลา
ถึงผมว่ามันขึ้นแต่หลังบ่าย แต่มันก็เรื่องขึ้นหลังบ่ายจริงๆ
ตอนบ่ายมันมีแดดไงมีแดดเรื่อง
อืม
ที่ไปนั่งกันนะ
พอหลังเที่ยงปุ๊บแม่งมาเลย มันจะมาล่องเนี้ยล่องเนี้ยนู่นขึ้นตัวหนึ่งยิงก่อนไหม ยิงก่อนนะ เห็นยัง โอ้โหดู ยิงก่อนนะถึงว่ามือ โอ้โหใต้ท้อง เย็บเป็ก เซ็งเลยทีนี้ อ่ะปีนมาเลยเผื่อจะได้ผมจะได้ทำอะไรจะได้เผื่อได้ยิงก่อน โอ้โห ใต้เกิน โอ้โหยิงไก่ไม่โดน มันก็ไม่ได้ไกลแต่เรายิงไม่โดน
อันนี้มันเส้น
ใส่จะจะกะไม่ถูก
เส้นเล็ก
ผมมาลบไอ้สองร้อยปอนด์ทิ้งหมดเลย ผมมาใส่เล็กกว่าเก่าน่าจะร้อยร้อยยี่สิบปอนด์เนี่ย ไอ้ตัวใหญ่ๆยาวๆผมไอ้ตัวเส้นใหญ่ๆผมไม่ใส่เลยไม่ใช้เลย
เออไม่ใช่ผิดอัน
เอ้า <laughs> มือจับข้างนี้แหม
ผิดอันละผิดอันละ
เราก็ถนัดด้านนี้ตรงอย่างเดียวเลย เห็นแล้ว
ยิงได้เนี่ย
ยิงนะ
สวย
โดนเหรอ
โดน
เหมือนข้ามหัว ข้ามหัว
โดนดิ
เฮ้ย มันผมว่าข้ามนะ ใช่หรือวะ ไม่ใช่ จริงเหรอ
โดนมั้ง
โอ้โหหลุด
ตูด
ตูดตูดเฉยเลย มีด้วยไว้หลุดตูด บ้าไปแล้ว อะไรวะ คือมันไปรูดตรงไหนตรงไกลวะข้างล่างวะ
ดึงไม่แน่น
อืม พอมีละมั่งแดดออกขนาดนี้นะ
หายแล้วเนี่ยแดดเมฆเริ่มมาอีกแล้ว
แต่วันนี้แดดดีอยู่แต่ว่ามัน มาเป็นช่วงนะ โอ้ได้ปลาสามตัว ยิงเป็นสิบ ปลา
ลงไม่เท่าไหร่หรอก
ลงเคร่งชั่ว <laughs> กลิ้งกลิ้งไว้นะ ขึ้นเล่นก็หอบเลย
ตัดเล็ก ตอก
โอ้โหดูต้นนี้ <laughs> ท่านผู้ชมครับย้ายหมายครับ พอดีมันไม่มีต้นไม้ซุ่มยิงครับ มันมีแค่ต้นเดียวด้วย แล้วก็ปลาช่วงหลังมันก็ พอสายๆหน่อยเริ่มเงียบๆเดี๋ยวไปหาไม้ใหม่ดีกว่าครับ ที่จริงตรงนี้ก็ปลาดีมากครับต้นไม้ไม่มีครับผม มีอยู่ต้นเดียวครับ แต่ตรงที่มีตัวดันๆมันไม่มีต้นไม้ทั้งนั้น นี่ครับยิงไปตั้งเป็นสิบครับได้สามตัวเองครับท่านผู้ชม ยิงไปตั้งสิบกว่าครั้งได้แค่สามตัว โอ้ยอะไรวะ โอ้ ใช้โลกว่า นี่ครับผม เจอตัวปลาอะไรวะตัวเบลอเลย โอเคครับเดี๋ยวย้ายมาเลยครับ โอ้
ยิงได้มา
ฮะ อันนี้ ยิงไม่โดน
รอยเยอะไหม
ไอ้เมื่อกี้เห็นรอยอยู่สองชุดได้ยิงไปสองครั้งได้ตัวเดียว ยิงซุ่มครับท่านผู้ชม มันเล็มหญ้าหญ้ามันขยับลึกๆลึกๆลึกๆก็ ยิงเลยครับกะเอาครับผม โดนมาตัวหนึ่ง เมื่อกี้ก็โดนตัวหนึ่งแล้วมันหลุดครับไส้แตกเลย นี่โดน ถือว่าแบบฟลุกมั้งครับ เรียกอะไรอะฟลุกก็ได้อะไรก็โชคก็ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันขึ้นอยู่กับเรากะกะด้วยครับไม่ใช่ว่าจะฟลุกง่ายๆครับกะเอาว่ามันจะอยู่ประมาณไหนครับ เห็นแต่ต้นหญ้ามันขยับแล้วก็กะเอาเลยครับ อือหือโชคดีมาก ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม อือหือ นี่ สุดยอด <laughs> เป็นไปได้ครับท่านผู้ชม โหทีหลังนี้ช่วงที่มันขึ้นงี้ต้องไปหาแบบล่องเรือยิงอย่างเดียวครับอย่างเงี้ย โหแล้วมันมองไม่เห็นครับมันมืดครับเราอยู่บนเรือนี่ก็เห็นแต่ต้นหญ้าครับมันเล็มหญ้าแล้วมันก็ หญ้ามันจะ สั่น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 แล้วก็กะยิงสุ่มเอาครับ นี่ก็โดนไปตัวไส้แตกเลย นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่ง แต่อีกตัวแรกมันหลุดครับดึงมาไส้แตกเลยหลุด ตัวนี้ได้ครับ อือหือไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม โอเคเลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้จะทำยังไงกับมันนะครับมันเล็มหญ้าอยู่มองไม่เห็นครับมันมืดแล้วครับ อืมสูตร สูตรใหม่ครับมันสุ่มยิงอย่างเดียวเลยครับ ต้นหญ้าดินดินดินก็ยิงสวนเข้าไปนะ โอเคครับท่านผู้ชม
กินรองท้องก่อน
โอ้
จะไปตัดผมผมมันยาว
โอเค
ผมก็ร่วงเลยเมื่อก่อนยาวนะคะ เดี๋ยวค่อยแช่อันนี้
เก้าขีด โลสาม โลเจ็ด